ครับ งั้นผมขอพูดถึง Brandthink Cinema แล้วกัน ครับผมก็ Brandthink Cinema นะครับเป็นอีก unit หนึ่ง unit ใหม่ของทาง Brandthink นะครับซึ่ง unit นี้เนี่ยคือทาง Brandthink เขาต้องการที่จะสื่อสารกับทางสังคมผ่านทางภาพยนตร์หรือว่าสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ documentary หรือว่าซีรีส์อะไรเงี้ยครับเขาต้องการที่จะแบบตีแผ่ความจริงผ่านทางสื่อที่มันย่อยง่าย เขาก็เลยเลือกที่จะทำ Brandthink Cinema นี้ขึ้นมาครับผม
วันนี้เห็นบอกว่ามีหลายเรื่องราวหลายอย่างเลย
ใช่ครับ ใช่วันนี้เปิดตัวไปก็จะมีทั้งหมด 3 เรื่องไหมที่จะเป็นเรื่องแรกก็จะเป็น Coin Digger ที่ผมกับกัปตันเล่นด้วยกันครับ
ใช่เรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักมวย
ใช่อีกเรื่องก็เป็นเรื่องนักมวย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น documentary ส่วนเรื่องที่ 3 ก็จะเป็นภาพยนตร์เป็น
ภาพยนตร์เรื่อง Red Life ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งดีมาก กับ unit ที่เปิดตรงเนี้ยคือต้องการยังไงบ้างกับคนดูต้องการสื่อสารอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรตีแผ่อะไรไหมหรือว่ายังไงหรือเป็นเพื่อ entertainment อย่างเดียว
คือจริงๆมันจะเป็น entertainment ครับผสมกับการ สอดแทรกความรู้แล้วก็สิ่งต่างๆ ที่สังคมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างเรื่องของRED LIFE แล้วกัน มันจะเป็น part หนึ่งของชุมชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่คนไม่ค่อย มีโอกาสได้เจอ หรือว่าคนอาจจะแบบมองข้ามไปอะไรเงี้ยครับทาง Brandthink เขาเลยอยากจะหยิบประเด็นตรงเนี้ยสังคมตรงเนี้ยมาให้มาถ่ายทอดแล้วก็มาตีแผ่ให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีสังคมแบบนี้อยู่นะใจกลางกรุงเทพที่กำลังพัฒนาอะไรเงี้ยครับ
อ่ะกัปตันนะคะ
ของผมนะครับก็มาเปิดตัว Coin Digger ครับหรือว่าเกมศูนย์เหรียญครับก็จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีครับที่จริงๆ ยังไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยนะครับคนที่ทำซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรที่ใหม่มากๆ มันเพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อปี 2 ปีที่แล้วเองครับเราก็เลยเลือกที่จะหยิบเรื่องนี้มาโชว์ให้เห็นว่าในโลกของคริปโตมันมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบการก่อตั้งหรือว่าการแข่งขันในรูปแบบไหน อีกทั้งมันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครหลาย ๆ อย่างที่มันเกี่ยวโยงกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีครับ
นี่นะคะลูกของเรา
ค่ะซิดก็เหมือนพี่แบงค์เลยค่ะ เป็นโปรเจกต์ Red Life นะคะ กับแม่อ้อยด้วยค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอย่างที่พี่แบงค์บอกไปนะคะ เป็น หยิบชีวิตแล้วก็ประเด็นไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ค้าประเวณีด้วยค่ะ ก็มาตีแผ่ให้กับทุกคนได้เห็นค่ะ
แล้วก็เป็นตีแผ่เรื่องของ sex worker
ตีแผ่เรื่อง sex worker แล้วก็ชุมชนแถวนั้นด้วย
จริงๆแล้วเรื่องนี้ คุณรักถ่ายมาเป็นสารคดีก่อนนะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจเพื่อเอามาทำเป็นหนัง เพื่อจะให้ทุกคนเห็นว่ายังมีมุมมองยังมีชีวิตเล็กๆ อีกชุมชนหนึ่งให้เราได้เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ
แสดงว่า
แล้วถ่ายทอดมาเป็นภาพยนตร์เพื่อให้ความ
based on
entertainment ในตัวค่ะ
มีการ research ยังไงคะพี่ออยเป็นการแบบว่าลงไปเก็บข้อมูลจริงไหมหรือยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็คุณรักให้ไปที่สถานที่แล้วก็ไปดูว่าเขาทำอะไรกันเวลาไหนบ้าง แล้วใครบ้างที่เป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เรียกพี่ๆเขามาคุยกับพวกนักแสดง
ใช่
อยากนำเสนอมุมไหนของ sex worker ครับหมายความว่าเราต้องการให้มันเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายหรือว่าเราต้องการตีแผ่อะไร
ใช่ค่ะ อยากให้มันเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายเพราะว่าคนพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาเงินทองอะไรเขาไม่ค่อยมีเยอะแล้วก็ความปลอดภัยอย่างที่พิธีกรพูดตะกี้เนี่ยค่ะว่าความปลอดภัยของผู้หญิงพวกนี้มันไม่ได้รับการแบบ คุ้มครองไม่ได้รับการอะไร แล้วในขณะเดียวกันอาจจะโดนเบียดเบียน จากคนในเครื่องแบบด้วยซ้ำ
เหมือนกฎหมายไม่เขาเรียกว่าไม่มีสวัสดิการให้ไม่มีความคุ้มครองให้
ใช่ค่ะก็จะมีแค่ สาธารณสุขใช่ไหมคะมาฉีดยาให้แล้วก็ให้ตังค์บ้างอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเงินเล็กน้อยเหลือเกินซึ่งเงินพวกนั้นน่ะ เขาฉีดครั้งหนึ่งเขาหากินได้วันหนึ่งนี่หลายรอบนะคะรอบละ300 300เนี่ยวันหนึ่งเขาได้เป็นสิบสิบรอบ ให้เขา300เขาก็ ไม่ได้แบบชื่นชมอะไรเท่าไหร่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากโปรเจกต์ทุกอันเลยค่ะกับแบรนด์ดริงก์นี้ พวกคุณแบงค์รู้สึก
ครับ ผมเหรอครับ <laughs> โอเค
เป็นผู้บริหารอันนี้
ใช่
ครับผมก็อยากจะฝาก Brandthink Cinema นะครับทั้ง 3 โปรเจกต์เลยไม่ว่าจะเป็น Coin Digger เกมศูนย์เหรียญหรือว่าDocumentary เกี่ยวกับมวยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นภาพยนตร์เรื่อง Red Life นะครับผมก็ ผมคิดว่าแต่ละเรื่องก็มีเสน่ห์แล้วก็มี ข้อมูลหรือว่าประสบการณ์ที่ต้องการจะสื่อออกไปที่แตกต่างกันออกไปนะครับยังไงก็ฝากทั้ง 3 เรื่องนี้ด้วยนะครับผม
โอ้น่ารักมากท่านผู้บริหาร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ